ยามเธอจากไปครานั้น
เมื่อความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไป และความรู้สึกก็เป็นสิ่งที่ยากจะควบคุม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รีวิวลวกๆ กับความรู้สึกหลังดู วอน(เธอ) เรื่องราวของหนึ่งความรักจากสี่มุมมอง วอน(เธอเล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสี่คน หญิงหนึ่ง ชายสาม ที่เกี่ยวโยงกันด้วยความรักอันซับซ้อน ยิ่งนานวันยิ่งรักมาก ยิ่งห่วงมาก ปัญหาก็ยิ่งมาก สายใยความสัมพันธ์ของพวกเขาที่เคยแน่นแฟ้น ก็เปราะบางลงทุกที เรื่องราวความรักครั้งนี้จะจบลงตรงไหน พวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องไปติดตามใน วอน(เธอ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่ผมจะได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมค่อนข้างจะมีอคติกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เนื่องจากสตูดิโอที่สร้าง ผมไม่ค่อยชอบผลงานของพวกเขาเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ได้ไปดูมาแล้ว บอกเลยว่าผมโคตร enjoy กับภาพยนตร์เรื่องนี้ จะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ ข้อดีข้อใหญ่ของหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่แปลกใหม่ หรือการวางพล็อตที่ซับซ้อน แต่เป็นการเล่าเรื่องที่แบกหนังทั้งเรื่องเอาไว้ เพราะหนังเรื่องนี้เล่นกับคำพูดที่ว่าเหรียญทุกเหรียญมีสองด้านเสมอ คนแต่ละคนก็มีแง่มุมเป็นของตัวเอง โดยหนังจะค่อยๆเล่าเรื่องราวเดิม ผ่านมุมมองตัวละครทั้งสี่ตัวละครหลัก แต่ถึงเรื่องราวจะเป็นเส้นเรื่องเดียวกัน หนังก็เล่าออกมาได้อย่างชาญฉลาด ทำให้ทุกเรื่องราวที่เราได้เห็นดูไม่น่าเบื่อ โดยหนังจะค่อยๆเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของตัวละครนั้นๆ และพอเราดูจนจบแล้วนำเส้นเรื่องทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเหมือนกับการประกอบจิ๊กซอว์ความสัมพันธ์ จิ๊กซอว์ความรักของแต่ละตัวละครที่มีทั้งความสุขและทุกข์ แต่ก็เป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตซึ่งกันและกัน อาจจะพูดได้ว่านี่คือรูปภาพที่นำสี่เส้นตรงมาประสานถักทอกัน เป็นรูปภาพที่สวยงาม แต่ภายในก็เต็มไปด้วยความทุกข์และความสุขปะปนกันไป ประเด็นที่หนังเรื่องนี้สื่อออกมา ตอนแรกก็อาจจะดูน้ำเน่า แต่พอเราได้ทำความรู้จักกับตัวละครไปเรื่อยๆ เหตุผลของสิ่งต่างๆ ก็จะค่อยๆเผยออกมา และทำให้เราเข้าใจตัวละครตัวนั้นมากยิ่งขึ้น ตัวละครของหนังเรื่องนี้ นอกจากบุคลิกภาพที่แตกต่างกันแล้ว ปูมหลังของแต่ละตัวละครก็ยังเป็นสิ่งที่หนังให้ความสำคัญ เพราะยิ่งเรา ได้ทำความรู้จักกับแต่ละตัวละคร มากขึ้นเท่าไหร่ เรื่องราวที่คนดูได้รับรู้นั้นก็จะยิ่งลึกซึ้งและ dark มากขึ้นทุกที จากที่เราเคยเกลียดตัวละครบางตัว พอดูจนจบเราก็อาจจะรักและเห็นใจตัวละครตัวนั้นขึ้นมาก็ได้ พูดทางด้านเนื้อเรื่องไปเยอะ แต่ด้านงานภาพก็ดูไม่จืดเลย ทั้งการจัดแสง วางมุมกล้อง และ mood and tone ของหนัง ก็สามารถสร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดูอย่างปฏิเสธไม่ได้ ราวกับว่าเรากำลังดูหนังของว่องกาไวแบบจูเนียร์อยู่ยังไงอย่างนั้น ข้อเสียของหนังก็คงเป็นปัญหาจุกจิกอย่างบางฉากที่ดนตรีดังจนกลบบทพูด บทพูดบางตอนที่ดูเหมือนนิยายไปนิด การเล่าเรื่องที่ยังดูงงๆในบางช่วง แต่ก็นับได้ว่าเป็นปริมาณที่น้อยเอามากๆ สรุปแล้วโดยรวม วอน(เธอ) เป็นหนังดราม่าที่ทำออกมาได้ดีมากเรื่องหนึ่ง ทั้งการเล่าเรื่องที่ชาญฉลาดชวนให้ติดตาม ประเด็นดราม่าที่ทำออกมาได้เข้มข้น น่าสนใจ ภาพของเรื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงถือได้ว่านี่คือหนังดราม่าส่งท้ายปีที่ควรไปชมในโรงภาพยนตร์ครับ ทางเรา SitToSee Movie Fanpage ขอให้คะแนนไปที่ แปด เต็ม สิบ ครับ อ้อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ในมุมมองของผม วอน(เธอ)อาจไม่ใช่หนังที่เหมาะกับการพาแฟน friend zone หรือพี่น้องโซนไปดู เพราะหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังรักโรแมนติก อย่างที่ตัวอย่างได้หลอกลวงเราไว้ มันเป็นหนังที่มีดราม่าเข้มข้น ประเด็นที่นำมาเสนอ ก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้าง dark ของสังคมและช่วงชีวิตวัยรุ่น และหนังก็ยังมีหลายๆจุด ที่มีอานุภาพทำลายความรู้สึกสูง ซ้ำยังตั้งคำถามมากมายกับคนดู นี่ถึงอาจจะไม่ใช่หนัง ที่เอาไว้สำหรับผ่อนคลายเท่าไหร่ เพราะชีวิตและการมีความรักเป็นเรื่องส่วนบุคคล เราทุกคนก็ล้วนเป็นตัวเอกในชีวิตของเราเอง และเราไม่สามารถรู้จักคนคนหนึ่ง จากการมองเพียงผิวเผิน เพราะมนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน สิ่งนี้เองจึงทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ครับ อ๋อ ลืมไป ก็ถ้าใครดูแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะฮะ ถ้าผมอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่เนี่ย จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ